สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
โซเชียลมีเดียกลายเป็นพื้นที่ใหม่ของการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม และก้าวขึ้นมาเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญของการเคลื่อนไหวทางสังคมและการเมืองทั่วโลก โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z ที่เติบโตขึ้นพร้อมกับสมาร์ทโฟนและแพลตฟอร์มดิจิทัล จึงใช้แพลตฟอร์มที่คุ้นเคยในการกระจายสารของการชุมนุมได้อย่างรวดเร็วและสร้างสรรค์ โดยข้อได้เปรียบของความไวของโซเชียลมีเดียคือการใช้แฮชแท็กบนโซเชียลกลายเป็นคอนเทนต์ที่สามารถดึงผู้คนออกมาสู่ท้องถนน เพื่อเข้าร่วมการชุมนุมได้อย่างกว้างขวาง เช่นการประท้วงที่เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์ นักศึกษาและคนรุ่นใหม่ มีบทบาทหลักในการประท้วงการทุจริตโครงการน้ำท่วมที่มีมูลค่ามหาศาล โดยการใช้แฮชแท็ก Trillion Peso March เป็นเครื่องมือกดดันรัฐบาล ผ่านการเผยแพร่คลิปสั้น วิดีโอไวรัล หรือมีม ที่อธิบายประเด็นซับซ้อนให้เข้าใจง่าย และกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่เข้าร่วมได้ทันที ในปัจจุบันแรงผลักดันสำคัญของ Gen Z มาจากความไม่พอใจต่อระบบเศรษฐกิจและการเมือง ที่ต่างมองว่าไม่มีความยุติธรรม และมีความเหลื่อมล้ำโดยค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาและค่าครองชีพที่สูงขึ้น การเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจที่จำกัด และการใช้งบประมาณรัฐอย่างไม่โปร่งใส คือประเด็นหลักที่ผลักดันให้พวกเขาออกมาเรียกร้องเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ในฝรั่งเศส กลุ่มผู้ประท้วง Gen Z เป็นส่วนสำคัญของกระแสการประท้วงที่เรียกว่า Block Everything โดยมีเป้าหมายเพื่อคัดค้านนโยบายการตัดลดงบประมาณของรัฐบาลฝรั่งเศส และการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เซบาสเตียน เลอกนู ผู้ประท้วงมองว่ารัฐบาลไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชน ส่งผลให้การประท้วงได้ขยายวงกว้างไปทั่วประเทศ โดยมีการปิดถนนและโรงเรียน รวมถึงการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใช้แก๊สน้ำตาในการสลายผู้ชุมนุม โดยทางการได้ระดมตำรวจกว่า 80,000 นาย เพื่อเข้าควบคุมสถานการณ์ อย่างไรก็ตามการเมืองของคนรุ่นใหม่ ไม่ใช่แค่การต่อต้าน แต่เป็นการต้องการที่อยากเห็นประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเชื่อว่าการกดดันผ่านการชุมนุมและโซเชียลมีเดียจะสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้จริง อีกทั้งการเคลื่อนไหวของ Gen Z ยังมีลักษณะไร้ผู้นำ แต่ใช้เครือข่ายกระจายศูนย์ จึงทำให้การสลายการชุมนุมเป็นเรื่องยากขึ้นอีกด้วย